สวัสดีครับชาวราศีพิจิก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิก หรือชาวราศีพิจิก สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวพิจิกลัคนาพิจิกในช่วงของครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤษภาคม 2565 นี้เป็นในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลย ว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya 59นะครับ เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่ได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ถ้าเห็นไพ่ร้ายให้นึกไว้เลยว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ร้ายนะครับ ไพ่ใบแรกนะครับได้ไพ่ The High Priestess เป็นไพ่ The Fool 10 เหรียญนะครับ ไพ่ Ten of Wands Nine of Swords ไพ่ King ถือถ้วยนะครับ Knight 8 ถ้วย 8 ดาบ ไพ่ The Moon ไพ่ใบสุดท้ายนะครับ เป็นไพ่1ไม้ อิทธิพลใต้สำรับได้ไพ่ Lover นะครับ ก็ไม่ต้องกังวลนะครับ มีไพ่ negative ขึ้นมาก็เดี๋ยวรับแต่พลังงานด้านบวกเนาะ ทีนี้เรามาดูกันนะครับ ไพ่ใบแรกของชาวพิจิกได้ไพ่ The Fool เลยนะครับ The Fool เนี่ยแปลว่าการปล่อยวาง แปลว่าการเดินทางไกล แปลว่าการ ที่ตัวคุณเองอาจจะเดินทางไปท่องเที่ยวต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็ได้เนาะ หรือบางคนอาจจะไปพักผ่อนหย่อนใจไปเที่ยวไปสังสรรค์ไปอะไรก็ได้ที่มันเกิดความแบบปล่อยใจให้เป็นอิสระกับความคิดมากกว่านะครับ โดยที่ตัวคุณเองอาจจะเหมือนแบบไม่ยึดติดกับสิ่งเก่าๆสิ่งเดิมๆแล้วก็ได้เช่นกัน เพราะคุณอาจจะมองเห็นอนาคตที่ดีกว่าภายภาคหน้าก็ได้นะครับ ถึงแม้มันจะมีปัญหามีอุปสรรคขึ้นมาหลายใบเหมือนกันนะ แต่คุณสามารถเริ่มต้นใหม่นะครับ ที่ดีได้จากไพ่หนึ่งไม้นะ แล้วก็ถ้าเกิดใครแบบมี passion นะครับมากเนี่ยจะทำให้ตัวคุณไปสู่จุดมุ่งหมายที่ดีได้ และใครนะครับที่กำลังรอคอยในเรื่องของการเงินสิ่งต่างๆ ก็มีโอกาสจะมีแนวโน้มทิศทางที่ดีจากไพ่10 เหรียญเลยนะครับ หรือว่าใครที่ต้องการที่จะได้คนช่วยเหลือก็ยังมีนะ ที่จะมีคนคอยช่วยเหลือด้วย แล้วก็มีพันธมิตรที่ดี เพียงแต่ตอนนี้คุณต้องปล่อยใจให้เป็นอิสระกับความคิดนะ แล้วคุณก็จะเปิดอะไรที่มันเป็นสิ่งที่มันเป็น positive ในเรื่องของแนวบวกมากขึ้นประมาณนี้นะครับ อะไรที่มันเป็นความรู้สึกไม่โอเค อะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่มันเหมือนกับ ติดค้างอยู่ใน ชีวิตของคุณติดค้างอยู่ในภาวะจิตใจของคุณเนี่ย8ดาบกับ9ดาบเนี่ยโอ้โหมาทั้งเซนซิทีฟมากเลยนะมืด8ด้านรู้สึกกังวลรู้สึกเครียดอุปสรรคปัญหาอาจจะรุมเร้ากับตัวคุณเนาะทำให้ตัวคุณค่อนข้างเครียดวิตกกังวลอยู่เหมือนกันเนาะแล้วก็ทำให้มีความรู้สึกที่แบบเหมือนฝันร้ายคิดมากนะครับแล้วก็วิตกกังวลตอนแบบไม่ได้นอนก็รู้สึกเหมือนเครียดกังวลพอนอนหลับก็รู้สึกฝันร้ายรู้สึกเหมือนนอนไม่เต็มอิ่มนะครับหรือนอนไปแล้วก็รู้สึกเหมือน เขาเรียกว่าอะไรล่ะหลับแบบตื่นตื่นระมัดระวังในเรื่องของความเครียดนะครับระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพของตัวคุณเองด้วยเพราะมันมีไพ่เดอะมูนด้วยยิ่งทำให้ตัวคุณเซนซิทีฟมากคิดเยอะคิดมากนะครับบางคนอาจจะมีแนวโน้มทิศทางของการที่มีศัตรูในเรื่องของ ศัตรูลับประมาณนี้ที่ไม่เปิดเผยก็ได้เช่นกันเพราะมีไพ่เดอะมูนเกิดขึ้นด้วยทำให้อารมณ์ความรู้สึกของคุณไม่แจ่มใสไม่เบิกบานแล้วก็รู้สึกเหมือนเป็น negative นะครับมีในเรื่องของความเป็น toxic สูงประมาณนี้ได้เลยนะดังนั้นเนี่ยชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกต้องปล่อยวางนะครับปล่อยวางเพราะไพ่ The Fool มาแล้วแปลว่าคุณสามารถแบบปล่อยวางความรู้สึกให้มันชิลๆ relax มากขึ้นนะครับทำอะไรแล้วเนี่ยต้องพยายามมองการไกลในระยะยาวอย่ามองอะไรแบบพันตัวเองมากจนเกินไปอย่าคิดมากอย่าวิตกอย่าหวาดระแวงนะครับพยายามปล่อยผ่านทุกสิ่งทุกอย่างไปแล้วค่อยๆเป็นค่อยๆไปคุณจะค้นพบกับสิ่งที่ดีกับชีวิตของคุณมากขึ้น อะไรที่มันเป็น negative เนี่ยนะครับปล่อยวางนะแล้วคุณจะมีแนวโน้มทิศทางที่ดีมากขึ้นอิทธิพลของไพ่นะครับขึ้น ใบนี้คือไพ่10ไม้10ไม้เนี่ยเป็นไพ่กลางๆไม่ได้เป็นไพ่เสียนะแต่มันเป็นไพ่ที่อาจจะมีความยากลำบากอยู่เหมือนกันการแบกภาระงานยุ่งนะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาให้กับตัวเองก็อาจจะทำให้เกิดความเครียดสะสมหรือภาวะของการเบิร์นเอาท์นะครับคือการรู้สึกเหมือนแบบ อยากจะหยุดอยากจะพักอยากจะแบบไม่อยากไปต่อกับในเรื่องงานแล้วอะรู้สึกว่างานมันเป็นแบบรูทีนเหลือเกินนะครับหรือเป็นงานที่ทำให้เกิดความแบบบล็อกมาเป็นบล็อกเป็นบล็อกนะครับมันทำให้เกิดเหมือนกับเราแบบเอื่อมอะกับสิ่งที่ทำอะไรแล้วเป็น pattern จนเกินไปหรือบางคนอาจจะมีปัญหาในที่ทำงานก็ได้แบกภาระรู้สึกเหมือนแบบไม่อยากไปต่ออยากจะแบบ move on นะครับโดยการที่ตัวคุณอาจจะอยากเหมือนไปแสวงหาสิ่งที่ดีกว่าอยากจะไปหาสิ่งที่มันเป็นแรงบันดาลใจใหม่ๆที่ทำให้ตัวคุณอะไปสู่จุดมุ่งหมายเป้าหมายที่ดีกว่ามันมีไพ่หนึ่งไม้เกิดขึ้นด้วยหนึ่งไม้เนี่ยนะครับมาช่วยคุณแล้วหนึ่งไม้แปลว่าอะไรหนึ่งไม้แปลว่าการที่ตัวคุณเองนะครับจะสามารถเปลี่ยนงานได้นะ ใครที่อยากจะเปลี่ยนงานนะครับเนี่ยอยากจะไปตายเอาดาบหน้าอยากจะไปทำงานที่อื่นหรืออะไรที่มันรู้สึกแบบภาระมานานเหลือเกินอะไรที่มันรู้สึกเหมือนแบบอิ่มตัวแล้วอะไรที่มันรู้สึกเหมือนทำแล้วมันไม่โอเคกับคุณแล้วเนี่ยคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงมันเนี่ยคุณสามารถเปลี่ยนแปลงได้คุณสามารถที่จะปล่อยผ่านทุกสิ่งทุกอย่างได้ประสบความสำเร็จมากขึ้นนะครับสามารถที่จะเติบโตไป กับอนาคตข้างหน้าที่ดีได้เพราะว่าคุณมีหนึ่งไม้มาแล้วหนึ่งไม้หมายถึงอะไรหนึ่งไม้หมายถึงการเจริญเติบโตการต่อยอดการพัฒนายังหมายถึงลักษณะของตัวคุณเองอาจจะมีแนวโน้มทิศทางของการเจริญเติบโตไปแนวโน้มทิศทางที่ดีสามารถพัฒนาศักยภาพของตัวคุณเองได้มากขึ้นสามารถที่จะมีการเติบโตนะครับแล้วก็มีในเรื่องของสิ่งดีๆเข้ามากับชีวิตของตัวคุณเองมากขึ้นยังสามารถมีครีเอทีฟไอเดียนะครับมีโปรเจกต์มีอะไรที่แบบนำเสนอเจ้านายอะไรแบบนี้มากขึ้นทำให้เราสามารถต่อยอดแล้วก็พัฒนาที่ดีเติบโตในสายงานของตัวคุณได้มากขึ้นนะครับหรือบางคนอาจจะมีการเรียนต่อมีการปรับรูปแบบกับในเรื่องของการไป take course อะไรต่างๆเพื่อเอามาปรับประยุกต์กับในเรื่องของการงานก็อาจจะเป็นไปได้เนาะหรือเป็นการเริ่มต้นงานใหม่ๆก็ได้เพราะคุณอาจจะรู้สึกว่าเบื่อไม่อยากทำงานนี้แล้วรู้สึกเหนื่อยรู้สึกล้าหรือรู้สึกว่าแบบมีปัญหากับบุคคลอื่นนะครับทำให้เราไม่สามารถมองหน้ากันติดไม่สามารถที่จะทนอยู่ต่อได้คุณก็สามารถไปทำงานใหม่ได้นะครับเพื่อที่ตัวคุณนะครับจะมีโอกาสได้งานใหม่เกิดขึ้นจากไพ่หนึ่งไม้แล้วแสดงว่ามันเป็นโอกาสมันเป็นสิ่งที่ดีที่คุณจะได้นะครับจากการที่ตัวคุณนั้นจะแสวงหาสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆที่จะทำให้ตัวคุณนั้นไปสู่จุดมุ่งหมายที่ดีได้แต่คุณต้องรู้จักปล่อยวางก่อนนะครับแล้วคุณจะไปสู่ฝั่งฝันแล้วคุณจะรู้สึกการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเช่นกันนะครับ อิทธิพล The High Priestess มาเนี่ยแปลว่าคุณต้องรู้จักเปลี่ยนแปลงต้องรู้จักที่จะเรียนรู้ต้องรู้จักที่จะปรับรูปแบบกับการใช้ชีวิตนิดนึงนะครับเพราะ The High Priestess เนี่ยคือผู้หยั่งรู้ไปง่ายๆนะครับเพราะว่าเธอเนี่ยถือคัมภีร์ม้วนคัมภีร์ความเป็นนิรันดร์หรือโทรา โทราเนี่ยไม่ได้แปลว่าคุณต้องไปอ่านคัมภีร์ก่อนคุณถึงจะเป็นนิรันดร์ได้นะครับแต่มันแปลว่าเปรียบเสมือนว่าเธอเป็นผู้ที่มีการสื่อจิตสื่อวิญญาณสื่อความรู้สึกกับสิ่งลี้ลับบางสิ่งบางอย่างได้พูดง่ายๆคือชาวพิจิกลัคนาพิจิกจะมีความอ่อนไหวมีความเซนซิทีฟง่ายและสามารถที่จะมีจิตสัมผัสได้นะครับว่าเราจะต้องตื่นรู้กับสิ่งต่างๆที่ดีแล้วสามารถที่จะมีเหมือนแบบพลังงานมี energy ที่จะก้าวข้ามผ่านกับทุกสิ่งทุกอย่างไปแนวโน้มทิศทางที่ดีได้สามารถที่จะเรียนรู้สามารถที่จะปรับสามารถที่จะเหมือน ทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ประสบความสำเร็จได้จากในเรื่องของการตื่นรู้การเข้าใจกับสัจธรรมนะครับประมาณนี้เพราะว่าใบนี้คือสังฆราชดินีนะครับก็แปลว่าผู้ที่หยั่งรู้นั่นเองเพื่อที่จะปรับทุกสิ่งทุกอย่างได้ประสบความสำเร็จคุณยังมีโอกาสมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนได้ หรือจะเป็นเพื่อนร่วมงานแต่เป็นคนที่มีอายุมากกว่าตัวคุณก็ได้เช่นกันนะครับที่เขาอาจจะเอ็นดูช่วยเหลือเราหรืออาจจะเหมือนคอยผลักดันให้กับตัวเรานั้นประสบความสำเร็จที่ดีได้หรือช่วยแก้ไขปัญหาให้กับตัวคุณเองก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นพยายามอ่อนน้อมถ่อมตนสำหรับชาวพิจิกนะครับแล้วคุณจะมีโอกาสของการได้รับการช่วยเหลือแล้วก็การสนับสนุนที่ดีนะครับ ใครที่ลงทุนเนาะอาจจะมีการขาดสภาพคล่องในเรื่องของการเงินไปหรืออาจจะมีปัญหาการขาดบุคลากรหรืออาจจะแบบขาดทุนนะครับไม่มีโอกาสที่จะแบบไปต่อมันมีการติดขัดมีการสะดุดอะไรเงี้ยมีไพ่ The Lover เกิดขึ้น The Lover เนี่ยแปลว่าคุณนะครับมีโอกาสที่จะมีในสิ่งที่ดีตรงที่ว่าคุณสามารถมีพันธมิตรที่ดีมีกัลยาณมิตรที่ดีมีเพื่อนนะครับคนใหม่ๆที่เข้ามาติดต่อสื่อสารกับตัวคุณนะมีในเรื่องของการที่ตัวคุณเองจะได้รับสิ่งดีๆจากกัลยาณมิตรที่คอยช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนให้กับตัวคุณแล้วก็สามารถที่จะมีการแบบเขาเรียกว่าทำอะไรแล้วมีเพื่อนคู่คิดนะครับพูดเพื่อนแบบช่วยเหลือกับตัวคุณก็อาจจะเป็นไปได้นะครับจากไพ่ The Lover หรือบางคนอาจจะมีการลงพันธมิตรกันเป็นหุ้นส่วนกันก็สามารถที่จะมีแนวโน้มทิศทางที่ดีได้ด้วยเช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของโชคลาภนะครับแล้วก็ในเรื่องของ การลงทุนสำหรับชาวพิจิกลัคนาพิจิกกันบ้างเนาะ ขอไพ่โชคลาภแล้วก็ในเรื่องของการลงทุนสำหรับชาวพิจิกลัคนาพิจิกด้วยนะครับ ไพ่ใบแรกของตัวคุณได้ Five of Cup เกิดขึ้น8ถ้วยโหไพ่ negative ขึ้นมาเยอะเนาะไพ่สุดท้ายเป็น Three of Cup เนาะโอ้โหเป็นทั้งหมดเป็นไพ่ถ้วยหมดเลยนะแสดงว่าชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะครับ มีโอกาสจะถูกรางวัลได้นะแต่ต้องผ่านแบบความเสียใจไปก่อนเนาะก็อาจจะต้องแบบเหมือน เขาเรียกว่าบริหารความเสี่ยงสักนิดนึงนะกับการที่ตัวคุณเองนั้นจะซื้อลาภลอยของคุณนะครับแหล่งที่มาเนี่ยคิดว่านะคุณก็อาจจะต้องแบบเหมือน เขาเรียกว่าต้องถัวเฉลี่ยนะครับไปหลายๆตัวนะครับเพราะว่าบางทีแล้วเนี่ยการถูกรางวัลอาจจะดูน้อยหน่อยนิดนึงเนาะแต่ก็มีโอกาสถูกรางวัลได้อยู่จากไพ่3ถ้วยนะครับแปลว่าก็อาจจะมีโอกาสถูกเลขท้าย3ตัวหรืออะไรแบบเนี้ยเกิดขึ้นก็อาจจะเป็นไปได้นะลองดูคนอื่นๆดูก็ได้ลอกการบ้านจากคนอื่นก็ได้อะไรประมาณนี้เนาะก็อาจจะมีการถูกรางวัลได้บ้างนะเล็กๆน้อยๆก็อย่าเสี่ยงเยอะจนเกินไปแล้วกันนะครับแต่ยังไงก็ยังมีโอกาสถูกรางวัลเพราะมี3ถ้วยคือการเฉลิมฉลองก็อาจจะได้ไปแบบค่าขนมค่าน้ำอะไรแบบนี้เป็นต้นเนาะ ทีนี้เรามาดูใน part ของการลงทุนกันบ้าง part ของการลงทุนเนี่ยสำหรับชาวราศี ลืมการเงินเลย ครับไพ่การเงินของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกเนี่ยได้ไพ่10เหรียญนะครับ10เหรียญเนี่ยแปลว่าชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกเนี่ยมีโอกาสนะครับในเรื่องของการเงินของคุณนั้นได้10เหรียญเลยทีเดียวโอกาสของการเงินนั้นค่อนข้างดีนะครับมีโอกาสได้การเงินเป็นกอบเป็นกำได้การเงินแบบรัวๆเลย10เหรียญแปลว่าแบบอุดมทรัพย์สินน่ะประมาณนั้นมีโอกาสที่คุณจะได้เงินก้อนใหญ่นะครับมีโอกาสจะได้เงินก้อนโตมีโอกาสจะได้ในเรื่องของเงินค่าเช่าเงินปันผลบางคนอาจจะขายที่ขายทางขายคอนโดขายทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์ต่างๆแล้วได้เป็นเงินก้อนอันนี้ก็มีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางที่ดีนะครับแต่ไม่ได้ทุกคนนะครับเพราะว่าอสังหาเนี่ยขายยากมากเลยนะก็อาจจะต้องแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปสักนิดนึงนะครับอย่าขายเกินแบบแพงเกินไปแล้วกันเนาะเพราะว่ามันจะได้ขายได้ง่ายๆประมาณนี้10เหรียญเนี่ยแปลว่าคุณจะได้เงินเข้ามาเป็นก้อนใหญ่ก้อนโตนะครับแล้วก็มีการเงินที่อุดมสมบูรณ์เลยนะครับแล้วก็มีทรัพย์สินที่ดีมีการเงินที่เติบโตแล้วก็พัฒนาเป็นแนวโน้มทิศทางที่ดีนะครับได้ลาภได้ผลที่ดีด้วยเช่นกันเนาะ ครับสำหรับการลงทุนนะครับก็ อาจจะมีข่าวดีเข้ามาได้นะครับตอนแรกอาจจะมีความผิดหวังอยู่พอสมควรแหละเพราะบางที การลงทุนตอนนี้ค่อนข้างยากนิดนึงนะครับเพราะว่าการลงทุนเนี่ยเหมือนแบบช่วงนี้จะมีทั้ง เรื่องของไวรัสระบาดใช่ไหมครับแล้วก็เรื่องของ สงครามยูเครนรัสเซียอะไรแบบนี้แล้วก็มีในเรื่องของการประกาศเงินนะครับดอลลาร์สหรัฐอีกมันก็มีประกาศเฟดต่างๆอะไรแบบนี้มันทำให้เกิด toxic นะครับในเรื่องของการลงทุนมากๆเลยบางคนอาจจะติดลบนะรู้สึกแบบกลัวนะครับรู้สึกเหมือนไม่มั่นใจรู้สึกเหมือนแบบติดดอยนะครับประมาณนี้เนาะเพราะตอนนี้การลงทุนมันยากเหลือเกินบางคนอาจจะอยาก cut loss ขายขาดทุนไปเลยเพื่อที่อยากจะแบบเหมือนออกจากตลาดไปเลยแหละแปดถ้วยบางคนอยาก move on กับในเรื่องของการลงทุนไปเลยไม่อยากจะลงทุนแล้วอะไรประมาณนี้เนาะแต่ถ้าเกิดใครนะครับที่อาจจะเหมือนแบบ cut loss แล้วรอจังหวะบางทีมันอาจจะแบบตกลงมาต่ำหน่อยแล้วก็ช้อนซื้อใหม่ก็ได้นะครับมันยังมีโอกาสนะสำหรับใครที่เล่นยาวเนี่ยยังมีโอกาสที่คุณนั้นจะมีการ return กลับมาในเรื่องของนะครับสิ่งต่างๆที่ดีกลายเป็นขาบวกจากขาลบที่มันติดลบอยู่อาจจะเป็นบวกได้นะครับเพราะมีไพ่3ถ้วยแปลว่าคุณอาจจะมีแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นถ้าคุณถัวเฉลี่ยต้นทุนลงไปบ้างมันอาจจะทำให้ตัวคุณเนี่ยมีตัวเขียวขึ้นมาทำให้คุณได้กำไรได้สำหรับในบางอันบางตัวนะครับสำหรับ Forex คริปโตต่างๆหรือหุ้นแบบเนี้ยเป็นต้นเนาะก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกันเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะครับตัวผมก็ติดลบเยอะเหมือนกันเนาะช่วงนี้เพราะว่ามันเป็นช่วงขาลงเนาะก็ไม่เป็นไรครับเรายังมองในระยะยาวได้สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ